เห็นนะ เราจะมาดูว่าไม้เนี่ยทำอะไรอ่าลองเสียบสิ นี่คืออะไรตะไคร้ โอ้โหเป็นตะไคร้อ่าลองตัดดู เป็นไงครับ นี่คมกริบ เป็นไง สะซอยเซตได้เลยชุดนี้ นี่เป็นตะไคร้ชาวดอย เห็นไหมคมกริบ สะซอยเซตครับ เป็นไง ภูมิปัญญาชาวดอย นำแสดงโดยวี มูเซอร์ <laughs> นี่ครับเรียบร้อยครับ หกสิบบาทครับค่าตัดหกสิบบาท เรียบร้อย จะเอาทรงไหนก็บอกมานะครับ ใช้มีดทำเป็นกรรไกร